ผมมีครอบครัวนะแต่พอมาวันหนึ่งที่ผมต้องเข้าไปอยู่ในเรือนจำอ่ะแฟนผมนะครับไปมีครอบครัวใหม่ ความรู้สึกอ่ะลูกแม่งแม่งไม่กล้าวิ่งเข้ามาวิ่งเข้ามากอดเราอ่ะพี่แม่งเป็นความรู้สึกที่ผมอธิบายไม่ได้อะ ในเรือนจำนี้มันมีกองงานอยู่กองงาน เป็นกองงานช่างศิลปะของ ในหลวง และผมแม่งโคตรโชคดีเลยนะมันเป็นเรือนจำเดียวที่มีกองงานช่างสิบหมู่ พยายามลงสมัคร สี่ครั้งครับผมโดนปฏิเสธทุกครั้งเลยเพราะว่ารอยสักมันเยอะเกินไป ถ้าข้างในยังไม่เอาคนมีรอยสัก อย่าหวังว่าข้างนอกแม่งจะให้โอกาสคนแบบผมเลยถูกป่ะเขาพูดเลยนะว่าเขาไม่เอาผมผมก็บอกว่าผมไม่ได้อยากมา หัวหน้าเรียกผมมา เขาบอกว่าไหนมึงลองเขียนชื่อ ให้พี่หน่อย แล้ววันนั้นผมก็ตั้งใจเขียนเลยนะ สรุปผมได้ไปครั้งที่ห้า พอได้ไปกองงานเนี่ยเขาก็พูดกับผมว่า กูมาคิดดูแล้วว่าอดีตนักโทษทุกคนเนี่ย ควรได้รับโอกาสในการแก้ไขปรับเปลี่ยนพฤติกรรม เนี่ยแหละ ไอ้ตรงนี้แหละ ที่แม่งไม่ต้องทำให้กูกลับไปขายยาแล้ว พอวันนั้นน่ะเขาเอารูปผมไปโชว์ที่งานอุ่นไอรักและผมได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่งของทุกเรือนจำมา โอ้โหตอนนั้นแม่ง ฮึกเหิมเลยจากคนที่แม่งวาดรูปไม่เป็นอ่ะแล้วได้รับการประกวดได้รางวัลที่หนึ่งอ่ะพี่ นี่อ่ะอันนี้แหละถูกไหมพี่อันนี้คือโอกาสที่แม่งมาตั้งแต่ข้างในเรือนจำแล้วถูกไหมพี่หลายคนชอบมองว่าโอ้ทำไมออกมาแล้วไม่มีคนให้โอกาสแต่จริงๆแล้วโอกาสอ่ะแม่งมาตั้งแต่เราอยู่ในเรือนจำแล้วพี่ถ้าวันนี้ผมไม่มีวิชาชีพของสถาบันพระมหากษัตริย์ผมกล้าพูดได้เลยว่าผมก็ยังต้องกลับไปขายยาเสพติดเหมือนเดิม แต่ถ้าเราได้รับโอกาสมาแล้วเราควรรักษาโอกาสนั้นแล้วที่สำคัญเลยนะพี่นะ อย่าเนรคุณคนที่ให้โอกาส คนนั้นมาแน่นอนผมไม่มีทางเนรคุณครับ